ในธรรมเนียมของเมียนมาว่าเขาจะมี วันไหนที่เป็นวันมงคลพิเศษในการปล่อยตัวนักโทษออกจากเรือนจำซึ่งแน่นอนว่า 4 มกราวันชาติวันเอกราชผ่านไปแล้วใช่ไหมครับพี่ต้นก็ต้องมาดูว่า 12 กุมภาซึ่งเป็นวันสหภาพของเมียนมาซึ่งตามธรรมเนียมจะมีการปล่อยตัวนักโทษ
ครับ
ออกจากคุกด้วยจะอยู่ในล็อตนี้หรือเปล่าสำหรับเคสของ4ลูกเรือประมงไทย
ครับ
หรือว่าถ้าหลุดล็อตนี้ไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูช่วง 17 มกราซึ่งเป็นช่วงของเมียนมาคือสงกรานต์
เดี๋ยว17 เมษายนเนาะ
ขออภัยครับ 17 เมษายนครับซึ่งเป็นช่วงสงกรานต์หรือว่าถ้าหลุดจาก
ใช่ไหม
17 เมษายนเดือน พฤษภาคมนะครับในช่วงของวิสาขบูชาจะมีการปล่อยตัวนักโทษออกมาหรือไม่ time frame จะอยู่แค่นี้แหละครับถ้าผมว่าเขาทราบนะครับผมว่าเขาทราบแต่ว่ามันตกกระไดพลอยโจรไปแล้วนะครับนั่นก็คือว่าเหมือนเราไปรับลูกว่า สี่ลูกเรือประมงของเราเนี่ยไปละเมิดอธิปไตยของเมียนมาแล้วเมียนมาก็บังคับใช้กฎหมายอาญาตัดสินนะครับดำเนินคดีจำคุกไปเรียบร้อยเพราะนั้นมันหมดทางเลือกเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเทคนิคการทูตอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีว่าเฮ้ยตรงนี้พื้นที่ยังไม่ชัดเจนนะยังพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่าเป็นดินแดนไทยหรือว่าของเมียนมาเพราะฉะนั้นกรอบกฎหมายระหว่างประเทศจะนำมาปรับประยุกต์ใช้ได้ไหมแต่ว่าเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะที่ว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องภายในของเมียนมาไปแล้วลูกเรือไทยเราเข้าไปในฝั่งนู้นเองใช่ไหมครับแล้วก็ถูกกฎหมายอาญาของเมียนมาตัดสินดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็ไม่มีทางอื่นนอกจากเจรจาให้เขาปล่อยตัวมา
ครับ แต่ผลแหมผมก็ต้องถามอาจารย์ตรงๆนะ ท่าทีของรัฐบาลตั้งแต่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีกลาโหมตั้งแต่วันแรกๆ30 พฤศจิกายนปีที่แล้วพูดมาตลอดว่าเอ้ยเราอะไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่เดี๋ยวเราจะเจรจาสุดท้ายพอจุดตายอยู่ตรงนี้คือณจากวันนี้สำคัญคือเรือประมงของไทยจะลำบากมากในการทำมาหากิน เพราะถ้าเกิดตามนี้คือน่านน้ำนี้เราห้ามวิ่งเข้าไปทั้งที่ยังไม่พิสูจน์เลยว่าตกลงเป็นของเขาหรือของเราอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ครับพฤติกรรมอันนี้เหตุการณ์เล็กๆกรณีแบบนี้นะครับถ้าสะสมพอกพูนไปมากๆเนี่ย การสำแดงอำนาจของเราในเขตอธิปไตยบนพื้นที่ทับซ้อนก็จะขาดตกบกพร่องไปเพราะว่าเมียนมาเขาใช้วิธีสำแดงกำลังอย่างรวดเร็วจับกุมดำเนินคดีอย่างรวดเร็วใช้ระบบกฎหมายอาญาของเขาเลยแต่ว่าของเราเนี่ย มันก็รับลูกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องภายในของเมียนมาเป็นกระบวนการทางกฎหมายของเมียนมาท่านภูมิธรรมก็พูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็ไม่มีทางอื่นนะนอกจากจะต้องใช้เทคนิคทางการทูตทรัพยากรกระทรวงการต่างประเทศในการกระทุ้งเป็นระยะให้มีการปล่อยตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเอาสัก 10 ถึง 15 ปีก็ได้อาจารย์เท่าที่อาจารย์ติดตามมาไม่แน่ใจนะมีกรณีแบบนี้จะเป็นทางบกหรือทางน้ำเนี่ยแล้วมีการตัดสินแบบนี้แล้วเขาปล่อยตัวคนของเราบ้างไหม
ก็มีอยู่เป็นระยะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันมหามงคลอย่างนั้นแหละครับ
หมายถึงต้องติดคุกก่อน
ต้องติดคุกก่อนแน่นอนแล้วก็หลายๆเคสเนี่ยติดเป็นปีๆเลยนะครับ
ติดเป็นปีนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
วันนั้นน่ะ30 พฤศจิถ้าปล่อยมาเมื่อวันที่4 มกราสมมุติถ้าปล่อยก็คือแค่เดือนนิดเดียว
ใช่ครับ
แต่นี่คือปกติจะติดเป็นปีๆก่อน ถ้าถึงตอนนี้เลยนะมองแล้ว4ลูกเรือไทยมีสิทธิ์โดนเป็นปีก่อนไหม
ใช่ครับ ผมคิดว่าข้อหาคดีความก็4ปี6ปีนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่ติดหลายเดือนหน่อยก็รอลุ้นอยู่ว่าสงกรานต์เนี่ย17 เมษาจะพอได้ไหมนะครับแต่ว่าถ้าหลุดออกไปจากกรอบตรงนั้นนี่ก็น่าจะ รอยาวเลยเพราะตามธรรมเนียมก็คือจะต้องขึ้นวันชาติก่อนวันสหภาพแล้วก็วันสงกรานต์จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
โดยปกติอาจารย์อย่างที่อาจารย์ว่าต้องติดเป็นปีๆก่อนเนี่ยเราทางการของเราจะทำการเจรจาขอให้ปล่อยมาโดยตลอดไหม ก่อนหน้านี้
ผมว่าในบางเคสเนี่ยที่เป็นข้อหาขนาดใหญ่มีโทษดำเนินคดีมากๆเนี่ยก็คงช่วยลำบากนะครับก็ต้องติดคุกเป็นปีๆก่อนว่ากันไปตาม process เลย
แบบล่วงล้ำอย่างเงี้ยล่วงล้ำกำเกินอย่างเงี้ย
ใช่ครับลูกเรือประมงไทยก็เจออยู่เป็นระยะระยะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับก็มีติดคุกกันเป็นปีๆอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีนี้มันเป็นข่าวใหญ่นะครับที่กระตุ้นด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงความกระฉับกระเฉงของรัฐบาล
ฮะ อ๋อมันเป็นข่าวใหญ่เพราะว่ามันเขายิงใส่เลยไงแล้วมีคนตายทันทีถูกไหม
ในการดำเนินการ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่แล้วข่าวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนด้วยซ้ำไปว่าตกลงเนี่ยเราล้ำไปจริงๆแค่ไหน
ครับ
อธิปไตยในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยพิสูจน์ทราบได้ยังไงก็ยังตอบไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราล้ำเข้าไปจริงๆอ่ะเทคนิคทางการทูตเนี่ยก็อาจจะไม่ควรรีบด่วนสรุปไปนะครับว่ารอเป็นเรื่องกฎหมายภายในของเมียนมาเขาเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันยังไม่ชัดหรือต่อให้เราลุกเข้าไปแบบชัดๆเนี่ยเทคนิคการพูดว่าเฮ้ยเป็นเรื่องกฎหมายภายในเมียนมาเหมือนเรายอมรับไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับช่องในการเจรจามันก็จะลดน้อยลง
ฮะ ฮะ ฮะ
มันก็ไปต่อรองว่าเมื่อไหร่จะปล่อยออกมาแค่นั้นเองนะครับ
เดี๋ยวเรื่องลึกๆนะครับหรือว่าเรื่องบทบาทของไทยกับเมียนมาทางการเนี่ยเดี๋ยวผม จะถามอาจารย์เพิ่มแต่เอาเบื้องต้นภาพรวมก่อนเพราะออกมาแบบนี้ยังไม่ปล่อยเป็นการยอมรับไกลๆนี่คือการเสี่ยงต่อการเสียดินแดนทางทะเลอีกไหมอาจารย์
มันก็อาจจะยังไม่ได้มีน้ำหนักมากแต่ว่าถ้าทำแบบนี้เรื่อยๆสะสมพอกพูนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับทางเมียนมาเขาสามารถดีแคลร์ได้นะครับว่าเอ้ยพื้นที่บางจุดเนี่ยเขาสามารถใช้กฎหมายอาญาของเขาจับกุมดำเนินคดีไม่ได้ใช้กฎหมายทาง ทางระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทหารไทยทางการไทยรัฐบาลไทยไม่ได้ประท้วงนะครับนิ่งเฉยหรือว่ายอมรับในการเจรจาก็คือไปเจรจาให้ลดหย่อนผ่อนโทษอภัยโทษอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้มีข้อโต้แย้งอื่นๆในเรื่องของเขตแดนในเรื่องของอธิปไตยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เราจะต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าอีกหน่อยเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องใช้การ
ฮะ ครับ
โต้แย้งไปบ้างนะครับในเรื่องของเขตแดนหลักเขตแดนอะไรกันเนี่ยนะครับก่อนที่จะ ยอมรับในเรื่องของอธิปไตยของเมียนมากฎหมายอาญาของเมียนมานะครับ
ฮะ แต่จาก30พฤศจิกายนจนมาถึงวันนี้39วันอาจารย์ครับ ผมเข้าใจว่าคนไทยทั้งประเทศ ยังไม่ได้เห็นพิกัด GPS ว่าเขาถูกจับที่ไหน ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนไทยทั้งประเทศยังไม่เห็นแผนที่อาจจะทำเป็นกราฟิกก็ได้
อืม
มีเรือแล่นเข้าไปว่าถูกเรือรบพม่า
ครับ
จับกุมบริเวณใด ผิดปกติไหมแปลกไหม
ก็แปลกเหมือนกันนะครับมันมีวิธีการพิสูจน์ทราบนะครับกองทัพเรือเขาก็สามารถจะexplore หลักฐานอะไรต่างๆได้นะด้วยพิกัดด้วย PGS อะไรต่างๆ
คือบนสมมุติฐานเราเชื่อว่าเขารู้ว่าถูกจับที่ไหนแต่ทำไมไม่มีการเปิดเผยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นท่าทีของทางเมียนมาที่มีอะไรที่น่าประหลาดนะครับแล้วก็น่าติดตามด้วยเช่นกันว่าตอนแรกก็มีข่าวหลุดเหมือนกันนะครับว่าเป็น เรือประมงติดอาวุธ
ใช่ใช่
ที่ทาง นะครับแต่ว่า ดูไปแล้วเนี่ยเช็คแล้วนะครับทางเมียนมาเนี่ยเขาก็มีข่าวหลุดว่าเขาบอกว่าลูกเรือประมงของเราเนี่ยสัมพันธ์กับการลักลอบอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับในการไปช่วยฝ่ายต่อต้านหรือรัฐบาล NUG ซึ่งเขามองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายไอ้ตรงเนี้ยมันติดไอ้ข้อสงสัยระแวงของทางเมียนมาซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นทริคของทางนู้นหรือว่าเขาสงสัยระแวงจริงๆหรือไม่นะครับ
อืมฮึ อืม ครับ ครับเอาล่ะแต่เดี๋ยวประเด็นนี้เราจะคุยแน่นอนเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ดุลยภาพบอกตอนแรกๆที่ถูกจับโอ้ยลือกันขนาดบอกว่ามีปืนด้วยมียุทโธปกรณ์แต่พอผ่านไปอีกไม่กี่วันก็บอกว่าไม่ใช่สัมพันธ์กับผู้ที่เคลื่อนไหวนอกดินแดนเมียนมาอันนี้เดี๋ยวเราว่ากันแต่ทีนี้อย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ยังไงก็ตามนะขนาดนี้ สิ่งที่รัฐบาลไทยแสดงออกยังไม่อยู่ในขีดขั้นของการประกาศว่าเราจะไม่ยอมให้มีการจับกลุ่มโดยที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเราล้ำหรือไม่ถูกไหมนี่ยังไม่มีการแสดงแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผมคิดว่าท่าทีของรัฐบาลชุดนี้เน้นเจรจาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ควรจะมีการสำแดงกำลังทางทหารเพื่อให้เกิดความตึงเครียดในทางยุทธศาสตร์ด้วย ไม่ใช่กับเคสของเมียนมาอย่างเดียวแม้กระทั่งเรื่องของเกาะกูดนะครับกรณีชายแดนทางทะเลกับกัมพูชาด้วยคิดว่าธงในวิธีการของรัฐบาลชุดนี้นะครับจะทอดเวลา เจรจาไปเรื่อยๆนะครับ